สวัสดีครับพบกับโดรนเกษตร3พี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับการหว่านข้าวนะครับ30 ไร่ 45 ลูกนะครับ ข้าวก็จะเป็น 1061นะครับ ก็ตอนนี้เราหว่านมาได้เหลือกี่ลูกนะครับช่างแม็ก
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ แล้วจะคำนวณถูกได้ยังไงครับช่างแม็ก
เขานับ
อ๋อนี่คนคำนวณอยู่นี่ใช่ไหม อ๋อเราคอยนับข้าวอย่างเดียวใช่ไหม
เทข้าว
อ๋อเทข้าวพอเรื่องนับก็ให้เขานับให้เอง
ใช่ ใช่พอละ
แหม สุดยอดจริงๆเลยครับทีมงานนี้
นี่
นะ นี่ลูกสาวครับก็แปลงนี้ก็ เป็นแปลงที่ เราเคยกินแต่กระดูกครับวันนี้เราก็ไม่กินกระดูกแล้วครับนี่ สวยงามครับแปลงนี้ ต้นไม้ไม่มีสักต้นนะครับ แล้วก็นี่ครับที่เราหว่านไว้ นี่ ขอบนะครับปนงปนานะครับขึ้นไหมนะครับ ขึ้นบ้างนิดหน่อยแต่ว่าขึ้นแค่ขอบตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่ถึงโน่นนะครับ นี่มาแล้วโดรนเรา นะครับ ครับในส่วนการหว่านข้าวนะครับสิ่งที่สำคัญเลยที่ โดรนเกษตรสามพี่น้องไม่เคยลืมคือคุณภาพและประสิทธิภาพในการหว่านนะครับ สิ่งที่เราบางคนว่าทำไม นะครับมีคำถามบางอย่างที่มีโดรนที่เขาสามารถชั่งกิโลได้แล้วแต่ทำไมเราต้องใช้กิโลตั้งหากตัวนี้นะครับ เรื่องด้วยอะไรครับนี่ครับ คุณเคยเจอไหมครับ ข้าวครับ ครับเป็นข้าวไม่ได้แพ็คกระสอบนะครับดังนั้น เป็นข้าวที่เติมนะครับแล้วก็เก็บไว้ในยุ้งข้าวนะครับปัญหาคือ น้ำหนักแต่ละลูกนะครับ ค่อนข้างจะไม่เท่ากันนะครับดังนั้นนะครับ คุณภาพนะครับ การเฉลี่ยต่างๆนะครับของเราต้องเป๊ะนะครับเราจะใช้กิโลแยกตัวนี้ในการชั่งแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาเข้าไปชั่งในโดรนนะครับคือบางทีเวลาเราเฉลี่ยนะครับ ข้าวนะครับ
11
1ลูกนะครับวิธีการถ้าไม่มีกิโล
10 10 สอบ 11 ด้วย
นะครับ เราใช้วิธีการทำอะไรครับ นำข้าวไปใส่ในถังนู้นถังของตัวโดรนแล้วดูที่กิโลขึ้นนะครับแล้วออกนะครับ ให้ใส่ให้หมดลูกครับถ้าไม่หมดลูกก็ รอบแรกได้เท่าไหร่แล้วก็รอบ2เข้าไปแล้วก็บวกกันนะครับ ก็มันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ค่อนข้างลำบากนะครับแล้วเราต้องเฉลี่ยบ่อยๆประจำนะครับข้าวมันมีความชื้น นะครับเช้าก็อีกอะไร ฮะ เช้าข้าวน้ำหนักจะเยอะหรือน้อย เยอะบ่ายน้ำหนักจะเยอะหรือน้อย นะครับดังนั้นมันปัญหามันคืออะไรครับช่างแม็ก ปัญหามันคืออะไร น้ำหนักไม่คงที่ตลอดเวลาใช่ไหมครับ ทำให้ทำไม เวลาเฉลี่ยหว่านลงไปในแปลงแล้ว
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันใช่ไหมนั่นคือปัญหาของ ข้าวที่ทำการแช่ที่ไม่ใช่ข้าว แห้งนะครับ ข้าวที่เขาหว่านตีเลนตมแบบนี้นะครับ ดังนั้นปัญหาหลักๆเลยนะครับ ที่เราต้องมีกิโลไว้ชั่ง ต่างหากนะครับ กิโลสำคัญครับสำหรับโดรนเกษตร3พี่น้อง แต่บางที่เขา ก็อาจจะไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่เราถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราทำงานง่าย แล้วก็คิดคำนวณง่ายนะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ ระบบการทำงานนะครับ ตอนนี้ก็คือนู่นครับร่มอยู่นู่นให้คนเติมนะครับ คนขับนั่งตรงนี้นะครับ ร้อนมากนะครับ เดี๋ยวก็คือจริงๆจะซื้อแบบเป็นกลางเต็นท์แบบเป็นสี่เสามาก็โอ้โหครับมันลำบากคนกลางลำบากน้องที่จะต้องไปกลางหน้างานนะครับ แต่มันก็ร้อนถ้าเจอแบบนี้ ก็ใช้ประสบการณ์แล้วก็ใช้วิธีการในการทำเอาเนาะนะครับ ก็นี่ครับเป็นพัดลมนะครับ ไม่ใช่ตัวน้อยนะครับ ตัวบักใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ระบายความร้อนของแบตเตอรี่นะครับ ทำไมเราต้องระบายความร้อนด้วยใช้พัดลมนะครับ ถ้าไม่มีพัดลมก็ต้องเอาเข้าหน้ารถนะครับ บางคนก็เพื่อลดอุณหภูมิในการ ลดอุณหภูมิในการชาร์จของตัวโดรนไอตัวแบตเตอรี่นะครับ ไม่งั้นมันจะมีโอกาสที่จะเสื่อมคุณภาพเร็วขึ้นนะครับ เราเลยต้องมีตัวระบายความร้อนนะครับ ยิ่งระบายได้ดีเท่าไหร่ ยิ่งจะทำให้การชาร์จเร็วขึ้น แล้วก็แบตเตอรี่อยู่กับเราได้นานมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่นั้นเป็นเรื่องที่สำคัญในการระบายความร้อนนะครับ ดูนะครับ ลมแรงไม่แรงครับ ดูนะครับเต็นท์นะครับ กระพือเลยนะครับ เจอลมพัดลมตัวนี้เข้าไปนะครับ ดูว่ามันกินเท่าไหร่นะครับพัดลมตัวนี้นะครับ มาดูครับ พัดลมตัวนี้นะครับ กินอยู่ประมาณ 3.4 นะครับ 3.4 แอมป์นะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องชาร์จกินอยู่ประมาณ10ตอนนี้ใกล้เต็มแล้วมันอยู่ประมาณ 12 แอมป์แค่นั้นเอง ตอนนี้ก็ประมาณ 12 แอมป์เท่ากันนะครับเราใช้เราใส่2ปลั๊กนะครับ ระบบการทำงานเราใช้ต่อเป็น3เฟสใช้เฟสมันนะครับมีทั้งหมด3เฟสเฟสละ220นะครับโวลต์นะครับ ก็ไดนะครับก็เป็นขนาด 22 กิโลมือ2นะครับ ตัวโดรนของเรานะครับ เครื่องยนต์นะครับเป็น 4J เครื่องยนต์เป็น 4JB1 นะครับเครื่องยนต์เรานะครับ 4JB1 ของอีซูซุนะครับเครื่อง 400L นะครับ ก็โครงประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวเครื่องปั่นไฟนะครับ แล้วก็มีพัดลมดังนั้นก็เราใช้ครบ3เฟสนะครับ ก็คือเฟส2เฟสก็คือเสียบตู้ชาร์จนะครับที่ใช้2ปลั๊ก ครับเฟสหนึ่งก็ใช้พัดลมนะครับครบทั้ง3เฟสแล้วก็ค่อยๆสลับเฟสเพื่อ balance ชาร์จเนื่องจากการกินแอมป์ไม่เท่ากัน นะครับ มาดูในส่วนของเครื่องตัวโดรนนะครับทำไมเราไม่ต่อถังนะครับ ไปหาคำตอบเอาเองนะครับ แต่สำหรับผมเข็ดแล้วนะครับ อาจจะมี ขึ้น นี่นิดหน่อยนะครับ เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันเป็นรอบจานจ่าย มันจะคุมรอบได้ไม่เยอะนะครับ แต่ถามว่าขึ้นเยอะไหมครับเนี่ยครับ มีเม็ดหนึ่งมั้งครับเนี่ยนะครับ มี2เม็ดนะครับ แค่นั้นแหละนะครับ บางๆนะครับ ขึ้นบ้างนะครับ แต่ก็นิดหน่อยนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ ต้องใช้ การคิดคำนวณนะครับ การใช้ทั้งประสบการณ์นะครับ ใช้คิดคำนวณได้และประสบการณ์ไม่ได้ก็ ผมมองว่ามันก็ไม่ได้คุณภาพที่สูงสุดนะครับ ดังนั้นก็สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้งานออกมาดี 1 ความเข้าใจของตัวคน 2 นะครับ ไม่ใช่ความเข้าใจ ความเข้าใจของการใช้โดรนนะครับ การคิดคำนวณเป็นการดูข้าวเป็นการดูแปลงเป็นการอ่างแปลงเป็นการตั้งลายเป็นต่างๆนะครับ ความเข้าใจของการคุยลูกค้าไหนเข้าได้อันไหนที่จะส่งผลทำให้ปัญหาคือ อาจจะไม่งอกไม่ขึ้นตรงช่วงไหนบ้างที่เรามองเห็นที่เราบินเห็นนะครับ ก็อาจจะต้องแจ้งลูกค้าเลยนะครับ ดังนั้นก็ เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับ ตัวผู้ขับขี่นะครับ หรือว่าลูกค้าที่จะต้องรับรู้ในส่วนต่างๆของการใช้งานนะครับ แล้วก็ ปัญหาหลักๆของการหว่านข้าวนะครับ ก็มีในเรื่องของการเก็บขอบแปลงนะครับ ที่จะเป็นสิ่งที่ยากนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งการคำนวณ นะครับ สูตรนะครับ ผมจะให้ทริคง่าย ๆนะครับ สมมุติว่าเรามีข้าว10ลูกนะครับ หว่านในพื้นที่ไม่รู้ละกี่ไร่นะครับ5ไร่10ไร่ก็แล้วแต่ท่านครับ สิ่งที่เราจะทำให้มัน เสมอมากที่สุด ไม่มีใครหรอกผมบอกได้เลยว่า ไม่มีหรอกครับที่ตั้ง10ลูกแล้วตั้งจานจ่าย อยู่ที่ ระดับนั้นแล้วไม่มีการบวกลบเพิ่มเลยนะครับ เป็นไปไม่ได้นะครับ มีแน่นอนครับ เพราะว่าไหนคุณจะเจอข้าวที่เป็นเม็ดน้อยเม็ดมาก ข้าวที่ลากยาวนู่นนี่นั่นอีกหลายอย่างเลยครับทำให้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีข้าว10ลูกนะครับ คุณจะเฉลี่ยยังไงก็ได้ครับ ภายใน คิดว่าข้าว10ลูกเป็น 100% แล้วกันนะครับ ทุก 25% ต้องมานั่งดูข้าวตัวเองว่า ข้าวตัวเองหมดไปกี่ลูกนะครับ ดังนั้นมันก็คือ4ส่วนนะครับ เนาะ ดังนั้นก็ถ้าปกติแล้วก็คือประมาณ4ส่วนก็คือ10ลูกก็ 25% นี้ก็คือ2ลูกครึ่ง คุณก็ต้องมาดูว่าได้2ลูกครึ่งเนี่ยได้กี่ไร่แล้วตามที่เราเฉลี่ยไว้นะครับ ดังนั้นต้องดูทั้งหมด4ส่วนนะครับ แบ่งเป็น4ส่วน นะครับ มันทำให้ เรา เนี่ย นะครับหว่านข้าวในแปลงนาเนี่ยได้สม่ำเสมอนะครับ ไม่ใช่ว่า ไปจน 75% แล้ว หรือว่าไปจน7ลูกแล้วเพิ่งมาไปจน สมมุติว่าไปจน7ลูกแล้วนะครับเพิ่งมาเฉลี่ยใหม่ แล้วนาเหลืออีก3ลูกนายังเหลือ8ไร่อย่างเงี้ยครับ ตายครับบอกได้เลยคำเดียวว่าตายแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็ เป็นหนึ่งอย่างที่ เราต้องมีการเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยทุก ยังไงก็ได้นาน 100%เนี่ยนะครับ ให้คิดเป็น 25% 25% นะครับ เป็น 4 ส่วนก็คือ ส่วนละ 25% นะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยหว่านลงไปในแปลงได้สม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็งานออกมาดี ข้าวไม่เหลือ ข้าว ไม่เหลือมากเกินไป ไม่พอ ไม่มีครับ ถ้าเราเฉลี่ยอย่างนี้ผมฟันธงได้เลย คุณพอแน่นอนนะครับ แต่คุณต้องดูว่าการเฉลี่ยความเข้าใจของตัวคุณเป็นยังไงบ้าง แต่ผมนะครับก็ถ้ากรณีไม่เข้าใจอย่างไรครับ Facebook นะครับ ช่วงสำโรงนะครับ เกษตรยุคใหม่ช่วงสำโรงลูกแม่นางเกษตรไอทียุคใหม่นะครับ 2 ก็คือ YouTube นะครับโดรนเกษตร3พี่น้อง 3 ก็คือ TikTok นะครับโดรนเกษตร3พี่น้องนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถาม inbox เข้ามาถามได้นะครับ เรามีคำตอบให้ทุกคนนะครับ หรือจะโทรมาถามก็มีในหน้า Facebook นะครับ ในหน้า YouTube นะครับ ไปหาดูเอาก็มีครับเนาะอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในวิดีโอนี้ให้อีกทีนึงสามารถโทรมาสอบถามกันได้ในเรื่องปัญหาของการหว่านต่างๆ ที่เราเจอแล้วก็การคิดคำนวณเบื้องต้นต้องคิดคำนวณอย่างไรเทคนิคอย่างไรนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ลูกค้านะครับ ไว้วางใจเราเป็นลูกค้าใหม่นะครับ แล้วก็ ไว้วางใจให้เราเข้ามาทำในโซนนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ เป็นอย่างสูงที่ไว้วางใจในสิ่งในประสบการณ์ แล้วก็ในคุณภาพการทำงานของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับโดรนเกษตร3พี่น้องฝากไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับผม